ภิกษุทำศาสนาเสื่อม ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุสี่ประการเหล่านี้ทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สี่อย่างอะไรกันเล่า สี่อย่างคือ หนึ่ง พวกภิกษุเล่าเรียนสูตรอันถือกันมาผิดๆด้วยคำและสำเนียงก็ใช้กันผิดๆ เมื่อคำและสำเนียงที่ใช้กันผิดแล้ว ความหมายก็คลาดเคลื่อน และทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สอง พวกภิกษุเป็นคนว่ายาก ประกอบด้วยเหตุที่ทำให้เป็นคนว่ายาก ไม่อดทน ไม่ยอมรับคำตักเตือนโดยความเคารพหนักแน่น นี้ทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สาม พวกภิกษุเหล่าใดเป็นผู้เรียนมาก คล่องแคล่วในหลักพระพุทธพจน์ รู้ธรรม รู้วินัย รู้แม่บท ภิกษุเหล่านั้นไม่ได้เอาใจใส่ที่จะบอกสอนใจความแห่งสูตรทั้งหลายแก่คนอื่นๆ เมื่อท่านเหล่านั้นล่วงลับดับไป สูตรทั้งหลายก็เลยขาดอาจารย์ ไม่มีผู้สอนสืบไป ทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป สี่ พระภิกษุชั้นเถระ ทำการสะสมเครื่องอุปโภคบริโภค ประพฤติย่อหย่อนในไตรสิกขา มีจิตต่ำด้วยอำนาจแห่งนิวรณ์ ไม่สนใจในกิจแห่งวิเวกธรรม ไม่ริเริ่มทำความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ผู้บวชในภายหลังได้เห็นพวกเถระเหล่านั้นทำแบบแผนเช่นนั้นไว้ ต่างก็ถือเอาไปเป็นแบบอย่าง จึงทำให้เป็นผู้การทำการสะสมเครื่องอุปโภคบริโภคบ้าง ประพฤติย่อหย่อนในไตรสิกขา มีจิตต่ำด้วยอำนาจแห่งนิวรณ์ ไม่สนใจในกิจแห่งวิเวกธรรม ไม่ริเริ่มทำความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ตามกันสืบไป นี้ทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุสี่ประการเหล่านี้แลทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุสี่ประการเหล่านี้แลทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุสี่ประการเหล่านี้แลทำให้พระสัทธรรมเลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป